โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ พี จี เป็นเกมตลาดน้ำนะ มีท่านผู้ชมเรียกร้องมาท่านผู้ชมแอดก็จัดให้แบบ ไม่มีเสียอะไรท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้เสมอบอกไว้เลยว่าจัดเต็มแน่นอน ทุน สามสิบเค ขอเปิด bet ร้อย auto หมุนกันก่อนเลยนะ โอเค นี่นะท่านผู้ชมทำเกมตามใจคนดูนะ เป็นเกมที่ท่านผู้ชมขอมาแอดก็จัดให้เลยอะ ดูวันนี้มันจะตึงเปี้ยหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ มาปล่อยมันหมุน auto ไปก่อนนะท่านผู้ชม แปดสิบล่าหมุน เดี๋ยวไว้ค่อยยัด bet อัด bet เข้าไป มา อุ๊ยวาย สวยอยู่ อืม ถ้ามันเปลี่ยนเป็นคิวยังดีกว่าเลยอะ พอมันเปลี่ยนเป็นคิวปุ๊บมันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Y ได้อีก แต่พอมันไม่มีคิวปุ๊บมันก็เจ็บจี๊ด โอเค รูปแบบคิงไม่มี อือหือ โอเคไหลไปแล้วผู้ชม มาเพื่อน โอ้โห แจ็ค ไม่มีช่องแรก แค่ช่องเดียว ชึบ มาแล้วผู้ชม โอเค Y ไปต่อได้ Y อีกรอบหนึ่งแจ็ค โอ้ย เคได้ใช้แทน ไม่เป็นไรอยู่ ขอแค่ได้ใช้อะ รูปแบบ A เพื่อน โอเค ชึบ โอเค คิว อุ้ยไหลยาวอ่ะ อุ้ย คิว คิวมาพร้อมสิบ ชึบ อุ้ย อีกพันสอง อุ้ยไหลยาวอีกห้าร้อย อุ้ย รูปแบบ อุ้ย สามสิบสอง อุ้ยไหลยาว เอาอีกสองพันสี่ โอ้โห โอ้โห ไหลยัง โอ้ยยังมีอีกยังไม่หยุด โอ้โห ได้ลุ้นฟรีเกมอีกด้วยซ้ำอ่ะ เป็นไงกำไรห้าพัน โอ้โห แล้ววายมาอีก อืม ไหลไปแบบ ยาวจังเลย อุ้ย รูปแบบแจ็ค โอเค ประกาศ ประกาศเพื่อน แค่นั้นแหละ โอ้ย ประกาศไม่มีเสียดาย โอเค บิ๊กวินเก้าพันนะผู้ชม โอเค อือหือ ขึ้นสามหกละ จริงๆ เอาเราเอากำไรแค่นี้พอไหม รู้สึกว่ามันก็พอ มันก็พอประมาณแล้วเนาะ จะได้ไม่ต้องไปอะไรมาก โอเคท่านผู้ชม